สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่2เดือน4ปี63ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว โปรชุดดักนกกวักใหม่ๆให้ได้ชมกันครับผม นี่ก็เป็นชุด 1,100 บาทครับนี่ฮะเป็นโปร พิเศษที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาจัด ให้พี่ให้น้องกันอย่างต่อเนื่องครับผม ก็ขอบคุณหลายๆท่านครับผมที่ ให้การต้อนรับสินค้าเป็นอย่างดีครับผมก็ เป็นโปรชุดดักนกกวัก นี่ฮะก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางครับผม นี่ฮะสินค้าที่อยู่ข้างหน้าท่านนี่ก็เตรียมจัดส่งครับผมบ่ว่าสิเป็นโปรชุดดักนกกวัก นกอีลุ่ม นี่ก็เป็นโปร เนี่ยพิเศษใหม่ๆเลยครับผมเป็นสินค้าใหม่ๆ เพราะว่าทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ก็เน้นการเปิดขายสินค้ากันตามวันที่ครับผม นี่ก็เป็นชุดละ 1,100 บาท เป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ครับผมก็ค่าจัดส่งปลายทางกัน100 บาท ก็รอชำระเงินนำ พนักงานอยู่หน้าบ้านเลยครับผมเดี๋ยวค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์สิพาท่านมาชม รายละเอียดสินค้า ชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนนี่ฮะ เป็น สินค้าของค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ครับผมมาดูความละเอียดของเนื้องานกันครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง ยุคโควิด -19 ครับผมสำหรับท่านที่ เบื่อเซ็งๆหรือว่าถูกกักตัวอยู่บ้านก็ นี่แหละครับชุดดักนกกวักแหละครับที่ซอยทันใด พอบ่เบื่อบ่เซ็งครับผมก็ออกหาตอนก มาขัวมาลาบครับผม ตอนนี้ไข่เป็ดกับแพงไข่ไก่กับแพงมาม่ากับเบิด ปลากระป๋องกับขาดตลาดครับผม นี่ก็เป็น โปรชุดดักนกกวักแหละครับผมสิพาท่านคลายเครียดได้ครับผมก็เดี๋ยวมาชม รายละเอียดเนื้องานสินค้า กันแบบชัดเจนครับผม ชุด 1,100 บาทได้ยังแน่นี่ก็เดี๋ยวผมสิมารีวิว ให้พี่ให้น้องได้ทราบกันนะครับผม หนึ่งชุดนี่ก็ นี่ฮะสิได้คืนแขวน41บวงแบบหมุนได้ครับผม นะฮะหนึ่งชุด พร้อมด้วยกระดิ่ง2อัน memory ลำโพง ลายพรางหลุนกลางครับผมพร้อมด้วยหุ่นยางนกกวัก นี่ฮะ ส่วนหุ่นยางนกกวัก ทางค่ายรับประกันให้เลยครับผมใส่งานได้ทนทานแน่นอนหลายปีครับผม พกพาไปได้มาได้ก็สะดวกครับผมติดหน้ารถหลังรถไปก็ บ่มีปัญหาครับผมก็ ข้อดีก็หลายอย่างครับผม นี่ที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ได้นำมาบริการพี่บริการน้องก็ ใช้งานได้ คือกันทุกอย่างครับผม นี่ฮะ ส่วนทรงที่ยื่นห้องทรงนี้ก็ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ไปดักแล้วก็ถ่ายวิดีโอ ก็มาเบิ่งรูปทรงรูปภาพเนาะครับก็เลยได้เห็นทรงนี้ออกมาก็ได้รับการตอบรับจากพี่ยักษ์น้องเป็นอย่างดีครับผม สั่งกันเข้ามาหลายก็ขอบคุณทุกๆท่านครับผม อ่ะเดี๋ยวมาชมรายละเอียดสินค้ากันเลยครับ นี่ฮะเบิ่งกันซาๆครับผมนี่คือ รายละเอียดความชัดเจนของเนื้องานของคืนแขวนครับผม เป็นชุดละ41บ่วงครับนี่ฮะ เพื่อเป็นการบ่เสียโอกาส นี่ครับ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เฮ็ดให้ท่านชุดละ41บ่วงเลยครับผม ความยาวก็อยู่ที่4เมตรกว่าครับสีดักเป็นตัว L สี่เหลี่ยมดักตรงก็ได้ทุกอย่างครับผม เนี่ยเป็นชุดที่ทางค่ายเซียนขืนนำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผมกับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD ชุดละ 1,100 บาทครับผมค่าจัดส่งด่วนกับ ค่าบริการพนักงานเพิ่นก็100 บาทครับผมก็เก็บปลายทาง สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาครับผมก็เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ ได้นำมาจัดโปรให้พี่ให้น้องกันครับผมก็ ขอ ฝากพี่ฝากน้องบอกต่อๆไปนะครับผม ก็ขอเอาไว้ ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ